คือรายการไอทีครัว
อะไรนะ
ปุกปุก
แบงค์จะตั้มกับไอ้อะ
เราขอแนะนำกรรมการ
เสือก
ในการที่จะมาชิมของเรากันครับ กรรมการจากญี่ปุ่นนะครับ ชื่อ
คุณตัน
ผู้วาวาระนะครับ
คุณตันครับภาษาไทย
ผู้วาวาระภูซังครับภูตาตาก
คุณตัน คุณตันภูไซ คุณตัน
และนั่นคือ
ให้คุณตันพูดภาษาญี่ปุ่น
เดี๋ยวคือไง
สวัสดีหลอดผมทิ่มตา คุณแปลเอง
วันนี้เราจะมาขอแนะนำไอศครีมเหนียวหนืดหนืดเหนียวเหนียวงงละสิทำไมชื่อยาวกูไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อยาวทำไม
มึงพูดว่าเหนียวหนืดก็พอแล้วครับ
พวกเลยแบบเป็น ได้หายอยู่ในโลกจะบอกต้องลงยูทูบ
นี่ครับโอ้โห ดูครับยิ่งกว่าเดลี่ควีนอีกครับเดลี่ควีนแป๊บเดียวมันก็ร่วงแล้วอันนี้ตั้งนานยังไม่ร่วงเลยครับ
ลองปลอมดูลองปลอมอย่าพูดถึง
มันมา
ชื่อสินค้าเขาด้วย ดีกว่าไอติมหนึ่ง
ไอ
ยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อหนึ่ง
ติมไม่ร่วงค่ะไอติมไม่ร่วงยี่ห้อหนึ่งค่ะ
เอามาก็ดู
ไม่เอามา
เหมือนตอนพี่โดมกินวิตามินผมจะได้พูดถึงยี่ห้อ
แล้วก็ปัสซังค่ะเดินทางมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ
เขาไม่ทำนี้ว่าคนเห็นจบ
เนี่ย ไม่กินครับ อร่อยมากครับโปรดดูที่ตาสัญลักษณ์นี้นะครับ
เฮ้ยคอลลาเจนเราไม่กินเรากินเจลลี่แตก
เยี่ยมครับ ร้อยเอ็นโดมอะ
คอลลาเจนไม่กินเรามีเจลลี่แบร์
น้ำมันตับปลา
น้ำมันตับปลาน้ำมัน สิงหนึ่งช้อนค่ะ อย่างน้ำมันตับปลาก็หนาวน้ำมัน ตับปลาแล้วก็ปลาตอนกินก็
นี่ครับ กลับมาที่รายการเรานะครับ
ปลากินหนึ่ง
นี่คือไอติมที่ว่าเอ้ยไม่ใช่ไอติมนะครับนี่คือไอติมเหนียวหนืดที่ว่านะครับ สังเกตนะครับว่าถ้ามันเป็นรสช็อกโกแลตธรรมดาเนี่ยมันจะสีเข้มแต่บังเอิญว่าผมผสมหลายอัน ไม่กินจริงเลยเสียดายที่ไม่เห็นนะครับก่อนอื่นเราก็เอามาคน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  เห็นไหมครับมันจะเหนียวเหนียวหนืดหนืดเป็นชั้นๆนะครับ เนี่ย ดูสิครับมันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ ดูครับดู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 โอ้โห
ว่าเหมือนไอ้นี่ว่ะ
มันขี้อ่ะ
ยังไม่ใช่กัน ต่อไปจะเป็นการชิมนะครับ พวกบาลาภูมิราตา
อ้าวมือกู
มีระบบต้มยำ เราต้มหมดแล้ว
โอคาชิเดส โออิชิแอนมูมามิ
อูมามิ
มูมามิ
อูมามิเด็ด
รสอูมามิ
このスプーンは切れてないよ。切れてない。
แปด
แตกไหมこれはแตกไหม อันนี้ไม่สะอาด
อ๋อผมลืมบอกไปครับเขาพูดไทยได้
สะอาดนิดนึงครับ เฮ้ยนี่ที่กินสอง
ดูสีหน้าเขานะครับเหมือนราชการกินเข้าไปครับ
โอ้ยคิดได้เหรอ
เขาบอกว่าอร่อยรสกลมกล่อมมาก ดูสิครับเขายังต้องกินกันเลย
それも美味しくないよ。
ไหนก็ดี
โอ้โหฟอกตักซี่
เราควรจะเป็นรายการจะไม่บอกชื่อยี่ห้อ จะให้คุณผู้ชมดูอะไรนะครับ อย่างแรกคือ คอลลาเจนไม่กินกินเจลลี่แบร์